นี่เห็ด ข่อยลืมใส่ข้าวคั่ว
นั่น
<laughs> นี่มีอยู่
เอ้า นี่ข้าวคั่วของเรามา
ตัวที่ ตัวที่ อย่าฟ้าวจบ อย่าฟ้าวไป ใส่ข้าวคั่วก่อน เดี๋ยวสินั่น
ลาบปลา
ใส่ข้าวคั่วก่อนครับ เออ ก็ว่าอยู่มันขาดหยังสักอย่าง โอ้ย โทษที โทษที ลืมข้าวคั่ว ใส่ลงไปแล้ว นี่
เวลาบ่มีสมก็เอาข้าวคั่วกับบักม่วงมาหนาว
เรียบร้อย ลืมข้าวคั่วตัว มีเหตุเจ้าก็บ่ท้วงข่อย
ฮะ
อ้าว กบ มีเห็ด
ฮะ
กบ ไปแล้ว เออ สวัสดีครับผม พบกับบ่าวกึ่มอีกแล้ว ยามแลงจังซี่ก็หาอยากหากิน ลงห้วยลงหนองลงบ่อไปแล้วครับ
หัวใจดีก็มีอยู่
พ่อใหญ่ลาวว่า สานี่ปลากะเดิดหลายว่าซั่นว่า ลองเบิ่งก่อน มันหลายแท้บ่ แต่ว่าเขาสูบแล้วล่ะ สูบแล้วเขาเอาปลาเบิดดอกเนาะ เนาะ
เบิดดอก
น้ำมันแห้ง แห้งบ่เบิดมั้ง มันสูบบ่ได้ เห็นบ่ กบหน่อย มันเหลือปลาเขาได้หมดต้นอยู่บ่
มุดอยู่บ่
เอาเกลี้ยงเอารอนปานนั้นบ่ว่าติ
เว้ย มีแต่พวกขี้เหล้าเนาะ
นี่ปลากะเดิดคือเหรอ
นี่เรียกว่าปลากะเดิดหลายเลยเนาะ ไปพวกผู้เขาว่าเจ็บตับกะที่ลาบ บ่ลาบก็เอาเฮ็ดกระตุก
กลับมาแล้วครับผม ได้ปลาหยังแน่ อันนี้ปลาขะแยงจักโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดโตเนาะครับเนาะ ปลากระแยงนี่บ่าวกึ่มสิเอาซาวเกลือ ไว้ถ้าทอดกินกับข้าวเหนียวครับ ส่วนปลากะเดิดนี่บ่าวกึ่มสิเฮ็ดลาบกินแลงครับผม หลายเติบอยู่เด้ ลาบอิ่มอยู่ดอก ฟักออก เวลาเฮาลวนเพิ่นก็เนื้อฟูอยู่ครับ แซ่บอยู่เด้ ลาบปลากะเดิดก็ได้ ยามนี้ยามแล้ง กับข้าวกับน้ำจะหากินยากแน่เนาะครับเนาะ ก็ลงห้วยลงหนองไป ก็พอได้อยากได้กินคือว่าน่ะ หมานอยู่ ส่วนบักหอยนี่ บ่าวกึ่มสิลวก แล้วก็จิ้มหัวแช่ตู้เย็นไว้ จะใส่ตำบักหุ่งแน่ ไว้ตะก้อยน้อยๆ แข็งๆ ยามบ่มีกับข้าวนะครับเนาะ ก็สิเหลือไว้แต่ใส่กับหนูแน่ จักห้าหกหลัง ไปครับ เดี๋ยววันนี้ไปเตรียมเฮ็ดลาบกัน มาครับมา บัดนี้ ปลากะเดิดนี่ครับ ที่ได้มา บ่าวกึ่มก็ฟักแล้วเรียบร้อย โอ้ แมงแคง แมงแคง แมงแคงมาตอมไฟ ฟักแล้วเรียบร้อย ก็หอมดีกันล่ะ แมงแคงก็ได้ แต่แมงดาก็ยังกินเนาะครับเนาะ แม่น ฟักแล้วเรียบร้อย บ่าวกึ่มก็ลวนแล้วเรียบร้อยคือกัน บัดนี้เฮามาปรุงเครื่องลงมือนะครับเนาะ พริกผง นี่ ใส่ลงไป บัดนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเหลืออยู่น้อยหนึ่งหมู่บ้าน พอดี เอาใส่ได้อยู่ กำลังนัวๆ แซ่บๆ ใส่หลายก็บ่มทาเด้ ถ้าใส่เกิน ต้องใส่พอดีครับผม นี่ บัดนี้ บักนาวจวดครับ นี่ล่ะ แนวอยากแนวกิน <laughs> พ่อใหญ่หีดหัว ทีมงานบ่าวกึมเด้นี่ ทีมงานบ่าวกึม เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่นี่ เพิ่นหัวอยู่นี่ <laughs> บักนาวลงไปครับ จวดลงไปอีกแน่ นะ เดี๋ยวสิผสมเนาะ
แต่บ่มีก็ไป เดี๋ยวสิพาไปเก็บเอาอยู่บ้าน
บัดนี้ แป้งนัวครับผม แป้งนัวเด้อ บ่มักบ่กินบ่ต้องใส่ครับผม บ่าวกึมก็สิจะจวดเติบ จวดธรรมดาละ น้ำปลาใส่ลงไปโลด นี่ หอมผักชี หอมเปรย์ ใส่ลงไป เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ คักบ่ คักบ่ <laughs> เอา เจ้าหัวหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย หัวเจ้ากับเขา
เอา <laughs> ทีมงานผู้บ่าวเฒ่า ทีมงานบ่าวกึมผู้บ่าวเฒ่าครับ เรานั่งหัวอยู่นี่ ก็เข่งโซกันทุกแลงละ อยู่บ้าน สปก. เนาะครับเนาะ ธรรมดา มีเอฟซีท่านหนึ่ง ท่านผู้ชมเพิ่นถามบ่าวกึมว่า เอาคือได้ไปอยู่หั่น ว่าซั่นว่า เฮาต้องที่ว่าได้ ผู้ใดมีสิทธิ์ได้ที่ สปก. เนาะครับเนาะ เพิ่นคล้ายๆ ว่าบังคับละ ให้เฮาต้องย้ายเขามาอยู่ ย้ายโอนทะเบียนบ้านเขามาอยู่ ว่าซั่นเพิ่นสิเสียสิทธิ์ให้เพิ่นว่าเฮาสิบ่อยู่จริงอิหยังประมาณนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่านางเอกกับลูกสาวก็อยู่บ้านในบ้านเก่าพุ้นละ เดี๋ยวซิมรสชาติก่อนนะครับเด้อ โอเคครับผมแซ่บๆคือเก่าล่ะบ่าวกึ่มบ่ได้กินโซ่เด้อครับเด้อเพราะว่ากำลัง เป๊กถอนแหน่นิดหน่อยครับผู้เฒ่านำเนี่ยอยู่ข้างบ้านกันนี่ล่ะ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มด้วยครับเด้อกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ แน่ๆๆหมดยังไง
อันนี้หาว่าตะพลบ่มา
คักบ่คักบ่
อะไรล่ะ
ใช่ล่ะก็บ่เอาติ๊กมายิงนกมา ขัวเนี่ย